เป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้กลับมารวมตัวกันตั้งแต่สิบกว่าชีวิตเลย
ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเรามาแถลงข่าวนะครับคอนเสิร์ตกรุงศรี เอ เอฟ All Season ครับผมซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่รวมนะครับ เอ เอฟ หนึ่งถึง เอ เอฟ แปด เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะร้องเพลงที่คนฟังแต่ว่ามีกิจกรรมร่วมสนุกกันตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผมในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับผม
อ่า
พี่บอยบ้างซีซั่นนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
คือซีซั่นนี้ก็น่าจะเป็นพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งปีนะครับเพราะว่าเราจะมี เอ เอฟ หนึ่งถึง เอ เอฟ แปด เลยนะฮะมารวมกันนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยภายใน
ครับ
Impact Arena เนี่ยเราจะเราจะเปลี่ยนให้เป็นแบบสนามกีฬาแบบโหดมันฮาเลย
ใช่
เออ
สนุกสนานเลย
มีกีฬาแบบว่ากีฬาจริงจังแบบว่าฟุตบอลก็มี
กีฬาธรรมดาก็มี
หรือว่าเป็นกีฬาแบบผมที่เราเห็นในเกมโชว์เกาหลีเกมโชว์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับผม
แล้วนอกจากนั้นก็คืออันนั้นเป็นภาคกลางวัน
ถูกต้อง
ภาคกลางคืนก็จะเป็นคอนเสิร์ตแบบว่ารวมทุกสไตล์เพลงไม่ว่าจะเป็นอะคูสติกร็อกป๊อปแดนซ์มาหมดแน่นอนครับ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วที่เห็นกันอยู่นี้เราแบ่งกันเป็นสี่ทีมนะครับผมนี่คือหัวหน้าทีมอ่ะเล่าหน่อยว่าตัวเองเป็นยังไง
ครับ
ครับผมทีมนั้นก็เป็นทีม
บ้าง
Winter นะครับเอ่อวันนี้ก็แต่งตัวมา winter มากนะครับ
ซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
เหงื่อตกเต็มที่แล้วนะครับ
ฮะ
winter ได้ที่มากตอนนี้
ทีมสองครับ
น่ากลัวมากก็ไปผมเป็นสปริงนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูนะฮะก็สนุกสนานกัน
ครับผมผม summer ครับร้อนแรงครับร้อนแรง
ครับผมสำหรับผมนะครับคือทีม Autumn ครับ
แต่ละคนเตรียมทีเด็ดอะไรมาคะแต่ละทีมแข่งขันกัน
อ่า
พี่ตุ้ยเลยไหม
ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่ในงานครับรับรองครับรับประกันความมันผมเชื่อว่า เอ เอฟ แต่ละคนครับทั้งเก่าทั้งใหม่ครับได้โชว์ของกันในวันนั้นแน่ๆนะฮะ
ก็คือจะมีหลายรสชาตินะไม่ว่าจะเป็น dance acoustic หรือว่า อาร์ แอนด์ บี หรือว่าเป็นร็อกเป็นป๊อปคือ
ครับ
ลูกทุ่งก็มี
ถ้าลูกทุ่งก็มีนะฮะคือแบบแฟนคลับทุกคนที่จะได้มาฟังเพลงแบบหลากหลายสไตล์กับพวกเรา เอ เอฟ นะฮะและที่สำคัญงานครั้งนี้เนี่ยคือด้วยด้วยด้วยช่วงนี้เนี่ยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยกับ
ครับ ใช่
น้ำท่วม
ครับผม
นะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยคนที่มาดูเราทุกคนนะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือน้ำท่วมด้วยเพราะทุกหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งใบคอนเสิร์ตนะ
ครับ
อ่า
ครับก็เราจะบริจาคให้กับมูลนิธิอะไรครับ
ครับ ครับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับผมก็ทุกคนนอกจากจะมาร่วมสนุกสุดๆด้วยกันแล้วก็ยังจะได้ทำบุญด้วยกันด้วยครับถูกต้องครับ
อ่าใช่ครับ
แฟนๆต้องเตรียมความพร้อมอะไรกับงานนี้บ้าง
อ่า
ครับผมก็ต้องหนึ่งเลยครับร่างกายครับแน่นอนนะฮะที่จะต้องมีการต่อสู้กันสดๆนะฮะทั้งเกมโหดมันฮาแล้วก็เกมกีฬาจริงๆนะฮะอย่างที่
อ่า
อ่า
นัทบอกเมื่อกี้ว่าทั้งบอลทั้งแชร์บอลแล้วก็วิ่งนะฮะซึ่งจะต้องมีการแข่งขันจริงๆกันในนั้นโดย
อ่า
อ่า
เฉพาะคอนเสิร์ตหลังประมาณหลังสี่โมงเย็นไปแล้วนะฮะก็จะเป็นรูปคอนเสิร์ตซึ่งต่างต่างหลากต่างแนวนะครับเต็มไปหมดเลยฮะแน่นอนรับรับประกันความมัน
ครับผม เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยผมว่าเตรียมเสียงกรี๊ดมาเยอะๆเพราะช่วงเช้าเนี่ยต้องเชียร์
ครับ อือ
ส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยยังต้องร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตอีกแล้วก็มีบางท่านเนี่ยถ้าเกิดอยากที่จะมาร่วมสนุกกับเราเนี่ยเล่นเล่นเกมที่บูธสปอนเซอร์ด้านหน้า เข้ามาอยู่ในทีมพวกเราแล้วก็มาเล่นเกมกับพวกเราได้เลยด้วยครับผม
พูดง่ายๆคือว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนแล้วครับ
ฮะ
มาเจอพวกเรา
ครับ
อยู่ด้วยกันทั้งวัน
เอแบบจุใจเลยทีเดียวฮะมันแน่นอนเตรียมเสียงกรี๊ดมาเยอะๆครับ
เป็นครั้งเดียวในรอบปีแล้วก็คงไม่มีไปอีกเป็นปีเลยนะครับ
ฮะ
เพราะมันเหนื่อยใช่ไหมครับ
อย่ามารวมอะไรกันบ่อยๆครับ
พี่บอยไหวไหมคะครั้งนี้
ผมนะฮะ
โอ้โห
ถามอย่างนี้จะเหลือเหรอ
จะเหลือคืออะไรครับ
สบายอยู่แล้วพี่ผมนะฮะ
เอ้ยสั่งเอาสิ
นะครับขนาดระดับพี่วิทย์ยังกลับมาฮะขอบอกนะฮะแต่วันนี้วันแถลงข่าวพี่วิทย์ติดงานนะฮะ
เออ ถูกต้องก็จะ
เรา
โอเค
สนุกกันอ่ะพูดง่ายๆมากันเยอะๆนะฮะมากันเยอะๆนะครับวันที่
ฮะสนุกสนานนะฮะ แน่นอนฮะ
ครับ
สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับจองบัตรได้ด้วย
พฤศจิกายน
วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม ครับผม